ก็สวัสดีทุกคนครับกลับมา 7 Days To Die เราเกิดที่ไหนวะเนี่ย แล้วเราเพิ่งตายมาแม่งเอ้ยเรา <laughs> อย่างที่บอกอะ2 วันยังไม่รอดเลยแต่รอบนี้คือวันที่3เราเกิดมาก็วันที่3เลยนะครับผมแล้วเราต้องไปเก็บของเก่าเราคืนครับผม โคตรไกลเลยแม่งเอ้ย เฮ้ยหมา เพิ่งเกิดอย่า ไม่สู้ไม่ได้กูไม่มีอาวุธเลย จะตายอีกรอบนึงไม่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  โอ้โหมันเฝ้าศพด้วย โอ้ my god ผมขอรีได้ไหม <laughs> ขอรีได้ไหมสร้างโลกใหม่ดีกว่าไปรี โลกเมื่อวานเป็นโลกซ้อมครับอันนี้เอาจริงแล้ว <laughs> กูรีแล้วกูรีตื่นขึ้นมาแค่ขี้ตาเรื่องหน้าแปรงฟันเจ เลยขึ้นมาทำ quest แป๊บนึงนะเรียบร้อยทำ quest เริ่มต้นเสร็จแล้วอุ้ยทีนี้ไปหา trader ค่อนข้างใกล้นะ แต่ก่อนไปนะครับผมเราก็ loot ที่นี่ก่อนเลยหลังรถ loot หลังรถ โอ้ขายนานด้วยอย่างนี้ต้องมี กระดูก ได้แล้วก็ เหยื่อปลาโอ้และอันนี้อีกแล้วเนี่ยบ้านประตูพังอีกแล้วเนี่ยขอประตูเปิดหน่อย เอาเปิดได้อยู่แล้วไม่ต้องทุบ <laughs> โอ้ยมีคนมีเจ้าของ นี่ไงลองมีดหน่อยปะ เฮ้ยทำไมเราเปลี่ยนเป็นมีดนี่ไงจิ้ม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  มาเลยจิ้ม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  เฮ้ยมีดมันตีแล้วมันไม่ชะงักอ่ะอุ้ยจะตายเอา เฮ้ยมันถึกกันจังวะไม่เอ้ยมันตีแล้วมันไม่ชะงักหรอมีดแม่งกากว่ะ <laughs> มีดแม่งกากว่ะน่าจะเอาไปสู้กับหมาถ้างั้นอะ มีเนื้อไหมไม่เอาแล้วกันเนื้อไหมอ่ะ มันมีคุณค่าทางโภชนาการอะไรไหมเนี่ย ฮิว5เอานี่ไง เอาไปกินได้นี่ว่ะเอากินได้นะ มีแว่นด้วยคุยโคตรเท่ เราลองดูหน้าตาหน่อยปะล่ะใส่แว่นแล้วแบบ เชี่ยเป็นไง เท่เกิน มีแค่นี้เหรอ โอเคครับมีแค่นี้เราไปหาเจ๊กันดีกว่าครับเจ๊เจน เจ๊เจนอยู่ห่างกับเราแค่เพียง150 เมตรเท่านั้น แล้วทางซ้ายนั้นมีบ้านอีกหลังหนึ่งนะเรา ไปหาเจ๊เจนแล้วเราก็ไปทำไอ้นี่กันดีกว่าทำที่ตั้งบ้านนะครับผมเราจะได้แบบ เอาของไปเก็บได้นะครับผมมา หุ้ยอันครั้งนี้ดูดีผมชอบอันนี้มากกว่าอันที่แล้วนะเนี่ย เชี่ยนี้ดูดีจัดจ้านเลยอ่ะคนที่อยู่ก็คงเป็นเจ๊เจนเหมือนเดิมปะ หรือเปลี่ยนคนน่ะเฮ้ยอันนี้โคตรดูดีเลยอ่ะจริงโคตรชอบเลย เฮ้ยไม่ใช่เจ๊เจน
What a wonderful day.
ใครวะเนี่ยโจมี quest แล้วลองทำ quest ไหมเคลียร์ซอมบี้ใกล้ๆเนี่ยลองดูแล้วกันครั้งที่แล้วเราไม่ได้ลองทำนะครั้งนี้ก็ ลองทำเลยตรงไหนวะตรงนู้น100
Would you kindly
เมตรนะครับผมไม่ไกลโอ้ยตรงนี้เหรอให้เรามาเคลียร์ซอมบี้เนี่ยมาเลยสวัสดีจ้ะ แล้วก็โอ้ยมันตีโคตรไกลเลย ตีไกลเกิน นี่ไงหัวระเบิดเถิดเทิงไปนะ มีตะปูโอเคเกิดไหมเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยลุกไหม ไม่ลุกนะ มีใครอีกไหม มาตีเราก็กดตีจากระยะไกลๆเลยเพราะมันตีไกลมากเกมเนี้ย ลุกขึ้นมา นี่ไง นี่ไง ตายแล้วโอเค เฮ้ยผมว่าเราเป็นนักล่าซอมบี้ที่แข็งแกร่งแล้วว่ะมีอีกปะ เหมือนจะหมดแล้วนะเคลียร์แล้วแต่ที่ยังไม่เคลียร์ก็คือของไง ก็รูทไง ที่ข้างล่างเหมือนมีเป็นเม็ดยา3ชั้น อันนี้เป็นอาหารแน่นอนชัวร์ๆพอเรากินน้ำด้วยกินไปเลยน้ำมะเขือเทศเหรอ เลสทีเป็นชาแดง มันมีด้วยเหรอวะชาแดง อันนี้โอ้ท่อไป แต่ของเต็มมาดิ กระสุนไรเฟิล ของเต็ม เอากระป๋องไป สุนไรเฟิลเอามาแทนเตียงแล้วกันเตียงเดี๋ยวค่อย craft เอาใหม่ได้ หมวก แล้วก็ใส่เลยแล้วของที่มันเกินช่องมานี่คืออะไรอ่ะ จะทำให้เราเดินช้าเหรอ ไม่รู้เหมือนกันเอาหมดอะ <laughs> ไม่รู้อะไรเอาหมดอะตอนนี้ก็เสร็จแล้วปะ เสร็จแล้ว เคลียร์ area ยังไม่เสร็จเหรอเหลือใครตัวนู้นเหรอเอ้า อ๋อมันต้องมา รับ quest ใหม่ต้องกดรับ quest ก่อน อะโธ่แหมเอ้ยแหม ของรีไปไหนถ้างั้นอะ โอ้ย ของรี ปืน เดี๋ยวมันทำอย่างนี้ได้เหรอมันโคตรเกรียนเลยนะถ้างั้นอ่ะงั้นเรา loot <laughs> loot แล้ว loot ซ้ำของแม่งเต็มแล้วว่ะ เราต้องเลือกของเอาไปเลยครับอย่างเช่นอันนี้ทิ้งเอาไปเลย แว่นตา เราสแกป ได้หนังสัตว์มาไปโอ้โหตอนนี้เราเดินช้ามากครับแต่เรามีกระบองกระบองนี้มันซ่อมยังไงอ่ะ เราซ่อมได้นะเอ้ากดซ่อมไปแล้วเฮ้ยครั้งนี้เราฟูจัดๆ แต่เราต้องรีบคราฟกล่องเก็บของครับผมไม่งั้นของเราเต็มมาดิเราเหมือนเดิมครับสร้างบ้านไปตรงข้ามบ้านลุงเลยแล้วกันนะ
Here you go, friend. Whatever you need,
เลือก
just say the word.
กระสุน9 มมใช้กันนี้ได้ป่ะอันนี้มันใช้อะไรมันดูยังไงอะกระสุนแล้วกัน มันใช้กระสุนป่ะใช้9 มมป่ะใช่ใช้9 มม โอ้โหสนิมอย่างสนิมเลยเพื่อน แต่ก็มาว่ะ มาเลยใครอ่ะ ครั้งนี้แหละเอาจริงละแม่งเลย <laughs> มาเลยผม Reborn และ reborn แล้วว่าการเกิดใหม่อีกครั้งเราหาทำเลสร้างบ้านก่อนแล้วกันนะวันนี้แล้วกันเดี๋ยวเราตัดต้นไม้ตรงนี้ทิ้งไปครับมันเกะกะโอเคเราวางก่อนเลย งั้นคืนนี้เราจะทำการสร้างบ้านนะครับผมเราจะสร้างกันแต่บ้านเลย <laughs> สร้างบ้านจนกว่าจะเสร็จนะครับผมเราจะ แน่นอนครับเราจะค่อยออกไปผจญภัยตอนเช้าอีกรอบหนึ่งนะครับเราจะออกไปทัวร์เลยดีกว่าไหมออกไปทัวร์เลยดีกว่า เรารู้สึกทรัพยากรเราอาจจะยังไม่พอนะเราไปเลยแล้วกันไหนๆเราก็จะไปแล้วเราก็ไปรับ quest จากลุงดีกว่า ก่อนที่ลุงมันจะปิดร้านนะครับผมแล้วเราจะเข้าไปทำอะไรไม่ได้เลยมี quest ไหม เคลียร์ซอมบี้นี่ใกล้ๆพอนะครับผม
I'm in a bit. You the man.
มาเลยตรงไหนโอเคเราไปกดเราต้องกดรับ quest ก่อนนะครับผมไม่งั้นแม่งเดี๋ยวมันรี ใครมันมีคนนอนอยู่ตรงนั้นแหละเอาก่อนเลย อย่า ถึกจังนี่ก็ถึกจัง เคลียร์ area ไหนมีที่ไหนอ่ะ ใช้กระบองดีกว่า บ้านค่อนข้างใหญ่นะอันนี้ นี่ไงเจอแล้ว หน้าคุ้นๆนะเราอ่ะ <laughs> หน้าคุ้นๆนะไอ้หนุ่มเสื้อเหลือง เอาตายเลยเหรอ ขึ้นมา เรียบร้อยชั้นบนก่อนแล้วกัน มีอยู่คนหนึ่งมีอยู่สองคน ไม่ยังจะตีโดนอีกเหรอ ลุกขึ้นมา เฮ้ย ไป มา เราต้องตีแบบตีมาแต่ไกลเลยอ่ะเฮ้ย มันทำอะไรมันมุด เฮ้ยพังเฮ้ย นี่ไงหัวแบะไปดิซ่อมเลยซ่อม โอเค ไอ้ชี้ ทุกรอบทุกรอบเลย น้อยเองก็ให้กระดูกมาอันนี้ drop ทิ้งไปเลย กูจะบ้าตายตกใจกับอีนกนี่หลายรอบแล้ว ชั้นนี้ก็เคลียร์แล้วนะ มีคน เฮ้ยมันตีแล้วมันไม่ชะงึกอ่ะแม่งเกรียนว่ะ ไอ้พวกตีแล้วไม่ชะงึกนี่โคตรเกรียนเลยประมาทไม่ได้ เสียงอยู่ข้างใต้ใช่ไหม นี่ไง นี่ไง ล้มตีตูดตูดแน่นๆ <laughs> ตูดแน่นเฮ้ยมีช่องหมารอด เคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วกัน มีอีกคนนึง ของคนเลยเหรอง้าง ยิง ไอ้คนนั้นยังไม่ตาย ตายแล้ว เรียบร้อย หมดแล้วนะ โอ้ที่นี่แม่งเดือดจัด มีรูหมารอดตรงนี้โอเคเราได้เวลาฟาร์มครับทุกคน <laughs> เวลาที่เรารอคอยกินข้าวด้วยจะตายแล้ว โอเคมา กินข้าว เสร็จแล้วเราก็รูทไงเฮ้ยเหล็กแท่ง แต่มันเป็น steel อะเราต้องการ iron นะดิ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะมีรูปหนังสือด้วย เก็บมาก่อนแล้วกัน โอเค ชั้นนี้ มีเสื้อ อันนี้เราก็สแกปไปเลยแล้วกัน อันนี้เหมือนมีอะไรอีกหรือเปล่าขุดไปเลย เหมือนเป็น เก้าอี้อุ้ยเอาไปตกแต่งบ้านถ้าเราสแคปได้อะไรอ่ะได้หนัง ดีเหมือนกันหนังเราก็จำเป็นอุ้ยกระสุน ลูกซองมันถูกปิดผนึกเอาไว้นะครับผมแสดงว่าต้องมีของดีเป็นแน่แท้ เฮ้ยกำลังอยากได้เลยเราไม่ต้องคราฟเองแล้ว ได้ไฟหน้าได้รถด้วยเราอาจจะคราฟรถเองได้เลยเนี่ย ทำเป็นเล่นไปโอ้โหบ้านนี้มันคุ้มจัดเลยอะ โคตรคุ้มเลยบ้านบ้าอะไรวะเนี่ย ชั้นล่างน่าจะเคลียร์ โอเคเคลียร์แล้วนะ มาได้เวลาชั้น2ถ้าจะให้บอกให้ถูกก็คือชั้น1กระป๋องไม่รู้เอาหมดอะ ค้นเจอเอาหมดอะ โอ้อันนี้ไม่เอา <laughs> เนื้อเน่านี่ไม่เอานะ ห้องน้ำ โอ้คนจะโคก เจอกระดาษดีแล้วไม่เจออย่างอื่นนะ <laughs> ดีแล้วไม่เจออย่างอื่นเจอกระดาษเนี่ยดีสุดละ มีอีกไหมแถวนี้ เนื้อเน่า เนื้อบูด เฮ้ยเอาโหเนื้อนี่ทิ้งไป ของเราเต็มอีกแล้วเหรอ เต็มง่ายจัง กระถางนี้ไม่ต้องเอาไปแล้วกันนะกระเป๋ามันเต็มแล้ว อันนี้อาจจะมีหนังสือที่ทำให้เราเรียนได้สนับมือนี่คือเราใส่อยู่ในชุดมันเป็นชุดเหรออ๋อมันคือ ใบครับ มันคือใบครับ เข้าใจแล้วนึกว่ามัน ทำได้เอาอันนี้เอามาทำไมอันนี้ก็คือใบคราฟเหมือนกันใช้ไปเลยแล้วเราก็ขึ้นไปข้างบน มีเตียงนอน อุ้ยกล่องแบบนี้ มีเมดคิดเยี่ยมเลยโอเคแล้วก็ออกจากบ้านได้แล้วหมดบ้านนี้เกลี้ยง โอเคเราก็กลับบ้านกันดีกว่ามืดแล้วถึงแล้วแถวบ้านลุงแอบใครซ่อนไว้ไหมเนี่ยเราจะติดเชื้อตายไหมเราทำยังไงให้หายติดเชื้อคุณ อะ What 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 เมื่อกี้เกิดอะไร <laughs> อะไรอะทำไมเรา warp อะ What มัน ping เหรอ ping ได้ไงอะ ตาย อะไรวะ หาย อ๋อหรือเราเข้าใกล้อันนี้แล้วมันก็เลยผลักเราออกไปเหรอ ใช่แล้วมั้ง ไปเราไปดีกว่าดีนะคบเพลิงไม่มีพังอ่ะ คบเพลิงไม่โคตรดีเลยเรายังคุยกับ trader ไม่ได้ครับต้องคุยรอคุยพรุ่งนี้แล้วเราก็ค่อยๆเด้งแต่เราจะรักษาพิษยังไงอ่ะ เราจะติดเชื้อตายแน่เลยว่ะพื้นมันไม่เรียบอ่ะมันทำยากจังเลยเดี๋ยวไปสร้างกลางถนนแม่งเลยเดี๋ยวก่อน <laughs> เราลองตั้ง เรานี่ไง มีรูปร่างให้เลือกนะครับ เรา ทำพื้นก่อนไหมทำพื้นก่อนไหม เราขุดพื้นได้ปะ ลองขุดพื้นดู นี่ไงใช้พลั่วทำได้อันนี้ทำเลยเราลองขุดพื้นก่อน ขุดช้าจัง เดี๋ยวแล้วก็เป็นหลุมอย่างนี้โครงการบ้านหลังแรกนะครับผม <laughs> โครงการบ้านหลังแรกวาง เราก็ต้องเคาะด้วยปะ ให้มันเป็นไม้อย่างนี้ เป็นพื้น เฮ้ย โครงการบ้านหลังแรก แล้วก็ขุดเราสร้างเล็กๆก่อนแล้วกันนะให้มันดูเป็นกระท่อมแล้วเราก็ค่อยขยายนะครับผม โครงการบ้านหลังแรกนะ เอาว่าขอบเสร็จแล้วโอ้โหใช้เวลาเป็น5ชาติ ผมว่าเขาไม่ได้สร้างกันอย่างนี้แน่เลยว่ะ <laughs> ถ้าเขาสร้างอย่างนี้คงสร้างกันคนละครึ่งวันอ่ะจริงมันนานเกินไปว่ะเขาไม่น่าใช่ปูพื้นกันอย่างเงี้ยผมว่าผม น่าจะสร้างผิดแบบมหันต์เลยอ่ะจริง ผมว่าผมต้องไปลองดูแล้วว่าเขาเล่นกันยังไง <laughs> เล่นแบบโคตรดำน้ำเลยอะตอนเนี้ยจริง ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะอาจจะต้องไปหาโจเพื่อโจเขาจะมียาแก้ติดเชื้อให้เรานะครับเราจะได้ไม่ตาย แล้วเราก็ไปรับ quest เพิ่มด้วยเราจะได้ ไปฟาร์มด้วยเลยเพราะส่วนใหญ่แล้วที่ที่ มันให้เราไปทำ quest คือที่ที่มันเป็นหมู่บ้านไง แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาวางพื้นที่หลังโอเค วันนี้จะเสร็จไหมบ้านเนี่ย <laughs> คือบ้านแค่นี้แม่ง ดูดิ ทำโคตรนานเลย อ๋อพอละขี้เกียจแล้ว <laughs> เรา ไป รับ quest ก่อนเลยดีกว่า stamina มันหมดอะขี้เกียจรอแล้วเราก็จะได้ไปหาของเพิ่มนะ เราต้องการอาหารด้วยเราไม่มีอาหารเรามีแต่เนื้อแต่เราไม่มีกระทะนะเราเอาหนังสือมา ท้องเราหิวแล้วเคลียร์ซอมบี้300 เมตรเคลียร์ซอมบี้นี้ละกันใกล้
Yeah, a little God bless you.
ๆมีข้าวให้กินไหมเนี่ ย
Good luck.
เขามียารักษาโรคป่ะ อันนี้คือวิตามินไม่น่าช่วย งั้นกับข้าวอ่ะขอข้าวหน่อยได้ไหมข้าวโอ้โห เดี๋ยวเราไปหาเอาก็ได้
Maybe never.
โอเคเราไปทำ quest ครับ quest อยู่ทางนั้น200 เมตรหวังว่าจะมีข้าวกินนะตรงนั้นน่ะเฮ้ยอันนี้รูทได้เหรอ เยี่ยมเลย เรารีบไปดีกว่าตอนนี้เราหิวแล้วครับเราไม่มีอะไรกินแล้วเนี่ย ตรงนี้มีอะไรให้กินก่อนไหมเนี่ยไม่ไหวแล้วนะ มีกระดูกเอากระดูกมาแทะๆได้ไหม บนเรือ ไม่มีอะไรเลย แล้วทำไมน้ำมันเป็นอย่างนั้นน่ะ What <laughs> มันบั๊กเหรอดอแม่งก็ล็อกอีกแม่งเอ้ย ได้น้ำมันมา แต่ไม่มีรถ นี่เจอแล้ว เฮ้ยมันไอตัวนี้มันไม่สตัน หมอกเหรอ อยู่ๆก็มีหมอกเหมือนฝนจะตกเหรออะไรวะเนี่ย บรรยากาศไม่ดีเท่าไหร่ Holy shit มา เจ๊ ลุง เฮ้ย อาแบะเรียบร้อยเอาธนูคืนมาไปไหนแล้วอ่ะ โอเคได้ลูกธนูคืนดีมาก มีข้าวให้ไหมในที่เนี่ย มีแต่น้ำมัน กับสแกรปกับเศษผ้า โคตรหิวเลย มีแต่น้ำมัน ร่วงลงมาจากเพดาน ยิงไม่โดนวู้ เฮ้ย บ้าน่ะ เฮ้ย เดี๋ยว แม่งกว่าจะโดน สวัสดีครับ นี่ไง ยังมันยัง เรียบร้อย เคลียร์แล้วเย้ ทีนี้แหละ ต้องมีข้าวให้กินแล้วจริง หนาวก็หนาวข้าวก็หิว ตู้น้ำ โอ้โหได้อยู่ มืดจัง ถ้าตาเราเบลอหิวจนตาลาย ธนูไม่นะเราคุณ เราหิวจนตาลายเลย ดูดิ ไม่มีอะไรกินแล้ว เราเอาอันนี้มาตักน้ำกินได้ปะเนี่ย ได้อะไรมาเนี่ย น้ำตัวกระปก กินแม่งเลยแล้วกัน โอ๊ยปวดขี้ขี้จะแตก ขี้จะแตกอีก โอ้ย มันตีโหดกันจังวะ ต้องใช้ธนูแล้วอ่ะบ้านหลังนี้จะต้องมีข้าวแล้วโอ้โหสัญลักษณ์คืออะไรเต็มไปหมดเลยทั้ง กระดูกหักด้วยเหรอ เราจะรักษายังไงอ่ะไม่รู้แล้วโอ้ แย่ไปหมดเราต้องหาของเราต้องการข้าวครับ มีแต่น้ำมันเนี่ย ประตูล็อกอีก พี่จะล็อกทำไม เฮ้ยมีแน่ ข้าวน่ะ ไม่มี เสียงใครวะ เสียงนอกบ้านหรือในบ้าน นี่ไง เจ๊ยา มีชั้นใต้ดิน มีห้องน้ำ ทำไมมันถึงขนชักโครกได้วะ เสียงมันอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่นะ stamina max เราลดลงเรื่อยๆ มันไม่มีข้าวกินจริงๆเหรอ ต้องคราฟ ทุกอย่างเองเลยหรือเปล่าเนี่ย ล่างนี้ไม่มีคนอยู่เหรอมันไปได้ไงเนี่ย บันไดขึ้นไปไหน เสียงงูที่ไหนวะ ต้องมีคนอยู่เนี่ย ไม่มีอะไรเลยเหรอท้องหิวจะจัด โอ้โหมาบ้านตั้งสองหลังคิดว่าจะมีข้าวไม่มีเลยแย่แล้ว ทุกคนครับ ออกมาจากตู้ ยิงเข้าไปที่คอ มา เอ้ยไม่โดน นี่ไงนี่ไง อย่า เอ้ยเต็มหน้าหมด ไม่โดนโอ้โหอย่างแม่นเลย เอ้ย โอ้ เออ ขอร้องแหละขอให้ชั้นบนมีข้าวและเลิกมีซอมบี้สักทีเถอะขอร้องข้างบน ขอแค่ข้าว มีข้าวไหม โอ้โห มันนัดเดียวหัวแตกตายเลยไม่ได้เหรอ ไม่โดนอีก นี่ไง หมด ข้าว ข้าว โอ้โหเอ้ยบ้านมึงก็ปลูกอีก แม่ง มียามีมีด มีหนังสือ กระสุนกับสนับ ของนี้ต้องเคาะเอา แล้วยก ของแล้วหนักอีกแล้ว อ๋อ ไม่มีข้าวเลยสักหลังกลับบ้านไปพึ่งบุญบารมีของโจแล้วกันไปกลับนี่ไงอันนี้คือที่ดามอ๋อเราใช้ดักเทปทำได้เดี๋ยวเรากลับไปทำได้อยู่ที่ดามแต่ตอนเนี้ยก่อนดามอ่ะขอข้าวตอนนี้คือมีอะไรเราก็ต้องกินแล้วครับต้องซื้อมากินแล้วไม่ได้ละหรือในนี้มีตู้น้ำนี่ ดูได้ไหม <gasps> ตู้ขายน้ำโอ้ โอ้รอดแล้วซื้อ กิน โอ้ ยังหิวอยู่ เราเหลือกี่บาทเนี่ย เบียร์เหรอ เอาน้ำต้มมาดีกว่า มา นี่แหละเวลาแห่งอาหารล่ะ โอ้สุดติงสุดติง โอ้ยสุดติง มันดูค่าอาหารในตัวได้ไหมเนี่ย ยังหิวอยู่เลย ยังหิวอยู่ก็ เข้าไปอีกเม็ดไง เอาว่า
How are you? Well earned, traveler.
เอา
Well earned.
อันนี้แล้วกัน เขามียาให้เราไหมเขามีแต่วิตามินเนี่ยแล้วยังไม่หายหิวอีกเหรอ กินเยอะจริงๆเลยว่ะ ตังก็เหลือ 2,000 เยอะอยู่ซื้อเลย เหมา ตู้เหมาตู้ กิน เป็นอะไร ยังมึนหัวอยู่ ยังไม่หายหิวอีกเหรอ เอากิน โอ้ยังไม่หายหิวอีก เอากินเข้าไป เราใช้ที่ดามไม่ได้เหรอ นี่ไงเราก็มีโบเคนไม่ใช่เหรอเนี่ย อ๋อ ก็คือมันเป็นแค่บัฟเฉยๆมันเป็นแบบเหมือนขาแพงนะครับไม่ใช่ขาหักแล้วยังไม่หายหิวอีกเหรอ โอ้โหให้ตายเหอะกินโคตรเยอะเลยโอเคเราก็มาขุดต่อให้มันเสร็จๆดีกว่าเอ๊ะ โอ้แค่พื้นบ้านกูจะตายหาแล้วนะโคตรยากมาแต่ไม่เป็นไรครับเรา สร้างโครงที่เรียกว่า กำแพงก่อนเลยเย้โอ้โหสวยงามครับบ้านเราเสร็จแล้วก็แย่แล้วแม่งเอ้ย โอเคทีนี้เราก็ต้องตัดไม้มาทำกำแพงอีก เฮ้ยผมว่าในบ้าน กำลังจะบอกว่าในบ้านลุงมันน่าจะมีของให้เรารูทกะอย่าเข้าไปรูทสักหน่อยแต่ลุงแม่งปิดบ้านหนีแล้ว โอเคงั้นเอาเป็นว่าวันนี้เราก็แค่นี้ก่อนดีกว่านะโอเคไหมเดี๋ยว <laughs> ผมไปดูมันก่อนดีกว่าว่าเขาสร้างบ้านกันยังไงแม่งสร้างอย่างนี้แม่งโคตรนานเลย โอเคนะงั้นก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่ 7 Days To Die part หน้าสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนแล้วนะลาไปก่อนสวัสดีครับผม